ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอาโทรศัพท์
พร้อมๆกันนะคะเพราะว่า ประเด็นในวันนี้มีอะไรบ้าง
พี่เพียวถ่ายคลิปไปด้วยตอนสัมภาษณ์
สรุปพี่มัมอยู่เขากลับไปแล้ว
มัมดิวน่าจะกลับไปแล้วเพราะไม่ได้เจอเลยวันนี้นะคะแล้วก็แต่หนูรัตกลับไปแล้วแน่นอนเพราะวันนี้นารามาดูแลหนูรัตด้วยแล้วก็เราดูหนูเราดูหนูรัตพิเศษเพราะว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะเห็นใจหนูรัตแล้วก็สงสารหนูรัตแล้วก็เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนูรัตเกิดเรื่องวันนี้ก็เลยต้องดูแลหนูรัตจนให้หนูรัตกลับไปก่อนเลยค่ะใช่
ณวันนี้สภาพจิตใจหนูรัตเป็นยังไงบ้างคะ
สถานการณ์เมื่อเมื่อ
คือตอนนี้หนูรัตเนี่ยพูดตรงๆว่าหนูรัตเนี่ยยิ้มแย้มแล้วแล้วก็ เรารู้สึกว่าตอนที่หนูรัตโดนตำรวจเรียกมาเนี่ยถ้าเป็นใครใครก็ตกใจเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีเราก็ต้องอันดับแรกกับตัวนาราเองอะ ไว้ที่หลังได้แต่สิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือหนูรัตเพราะเราเข้าใจในตัวหนูรัตดีว่านางคงตกใจและเสียใจวันนี้อันดับแรกเนี่ยนาราก่อนหน้าอื่นเนี่ยตั้งแต่เกิดเรื่องลาซาด้าขึ้นเนี่ยค่ะนาราเนี่ยมีการโอนเงินค่าใช้จ่ายให้หนูรัตตลอดหนูรัตจะบอกเราจะถามหนูรัตมีงานไหมมีเงินไหมไม่มีเราจะโอนให้โดยที่เราไม่ต้องจ้างงานหนูรัต จะโอนให้ตลอดที่เราสามพันบ้างสามพัน สามพันตลอดจนวันนี้ที่เกิดเรื่องขึ้นเนี่ยค่ะเราก็บอกหนูรัตไม่เป็นไรไม่ต้องเครียด ค่าประกันเนี่ยนาราเป็นคนจ่ายให้หมดเลย